จอ gaming monitor ที่ออกแบบมาเพื่อเกมเมอร์โดยเฉพาะความละเอียดสูงถึง สามร้อยหกสิบ เฮิรตซ์เป็นยังไง วันนี้ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับฟ้าใสอีกเช่นเคยนะคะ อย่างที่ฟ้าบอกไปต้นคลิปนะคะ ว่าวันนี้เราจะมารีวิวจอมอนิเตอร์ที่ออกแบบมาเพื่อเกมเมอร์โดยเฉพาะเลยค่ะ นี่เลยจอที่อยู่ข้างๆฟ้านะคะ AGON Pro เอ จี สองห้าสี่ เอฟ จี ค่ะ ชื่อเนี่ยเรียกง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ตัวนี้นะคะ ความพิเศษของเขาก็คืออยู่ที่ความละเอียดค่ะ เพราะว่าให้มาสูงมากๆถึง สามร้อยหกสิบ เฮิรตซ์เรียกได้ว่าขณะเล่นเกมเนี่ยพลาดไม่ได้สักเสี้ยววินาทีเลยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูในเรื่องของสเปคตัวจอกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ตัวจอนะคะมาพร้อมขนาด ยี่สิบสี่จุดห้า นิ้วค่ะ เรียกได้ว่าเป็นขนาดที่พอดีมากๆนะคะสำหรับเกมเมอร์สาย e-sport ทั่วไปนะคะ panel นะคะเป็น panel ไอ พี เอส แต่ไม่ใช่ ไอ พี เอส ธรรมดานะคะ ทุกคนเป็น Fast ไอ พี เอส ค่ะ ซึ่ง Fast ไอ พี เอส นะคะจะทำให้มุมมองภาพเนี่ยกว้างขึ้น สีคมชัดเสมือนจริงมากยิ่งขึ้นค่ะ ตอบสนองไวเพียง หนึ่ง millisec เท่านั้นนะคะ แล้วก็ refresh rate อย่างที่ฟ้าบอกไปค่ะ สูงถึง สามร้อยหกสิบ เฮิรตซ์นะคะ เรียกได้ว่าเป็นจอที่ refresh rate สูงมากๆนะคะ เมื่อเทียบกับจอมอนิเตอร์รุ่นอื่นๆ และที่สำคัญนะคะ รองรับ NVIDIA G-Sync ด้วยสำหรับเพื่อนๆที่ใช้การ์ดจอของ NVIDIA อยู่แล้วเนี่ย เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆเลยค่ะสำหรับดีไซน์หน้าจอนะคะ ด้านล่างเนี่ยจะมีไฟ อาร์ จี บี มาให้ด้วย แล้วก็ด้านหลังก็มีไฟ อาร์ จี บี มาให้ด้วยเหมือนกันค่ะ สามารถปรับแต่งไฟได้นะคะ ผ่านซอฟต์แวร์ของทาง AGON ค่ะ มาพร้อมรีโมท AGON Quick Switch นะคะ สามารถตั้งค่าโปรไฟล์ได้อย่างรวดเร็ว เซตได้สูงสุดถึง สาม โปรไฟล์เลยค่ะ ขาตั้งจอนะคะทำมาจากโลหะแข็งแรงทนทานมากๆนะคะทำให้จอเนี่ยไม่สั่นเวลาเล่นเกมค่ะ ด้านล่างนะคะจะมีไฟโลโก้ AGON มาให้ด้วย ตัวนี้สามารถปรับได้ สอง แบบเลยนะคะ เป็นโลโก้ AGON ก็ได้หรือว่าเป็นคำว่า AGON ก็ได้ค่ะ ด้านหลังนะคะจะมีที่แขวนหูฟังมาให้ด้วยนะคะสำหรับเวลาใช้งานเสร็จเนี่ยไม่รู้จะแขวนที่ไหน เอกอนเขาก็คิดมาแล้วเรียบร้อยค่ะ ตัวจอนะคะสามารถปรับได้อย่างอิสระเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นก้มเงย หมุนซ้ายขวานะคะ หรือว่าปรับขึ้นลงก็สามารถทำได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรีวิวเจ้าตัวจอมอนิเตอร์ AGON Pro เอ จี สองห้าสี่ เอฟ จี นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ ตอนนี้มีราคาโปรโมชั่นลดเหลือเพียง สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น จากปกติ สามหมื่น กว่าบาทเลยนะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้านค้าไอทีชั้นนำค่ะ และอย่าลืมสังเกตสติกเกอร์ Ascenti ด้วยนะคะ จะได้อุ่นใจตลอดการใช้งานค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกับฟ้าใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ